วันที่มีการว่าเกี่ยวกับเรื่องเอ่อที่ มีการ ปราศัยเลือกตั้งซ่อมที่สเอ่อที่ ศรีสะเกษแล้วมันมีสสของศรีสะเกษเนี่ยเขามีการพูดบนเวทีมีการโจมตีรัฐบาลนะหาเงินทอนจากโครงการดิจิตอลวอลเล็ต ทุเรศอุบาทชาติชั่ว ก่อนหน้านี้มึงเป็นรัฐบาลร่วมกัน ถูกต้องไหมมึงก็ยินดียินยอมด้วยให้มีดิจิตอลวอลเล็ต พอมามึงมาเป็นฝ่ายค้านมึงไปกุข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าไปโจมตีรัฐบาลบอกว่ามีการหาเงินทอนจากดิจิตอลวอลเล็ตนี่คือความอุบาทชาติชั่วแต่ยุ้ยถึงบอกไงคะว่านี่มันไม่ใช่ฝ่ายค้านไอ้นี่มันฝ่ายแค้นแต่บอกเลยนะคะวันนี้ นะคุณสุริยะ บอกเลยว่ากำลังให้เจ้าหน้าที่ มีการถอดบันทึกเทป นะที่ไปปราศัยเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษ ให้ร้ายหรือบิดเบือนอะไรหรือไม่เอาเลยค่ะ เห็นดีด้วยไม่นั้นประชาชนเขาจะเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะถ้าคนที่ติดสะติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างพวกเราเนี่ยดูข่าวทุกวันดูข่าวตลอดเวลามีการเวลาใครมาไลฟ์สดจะมาบอกข้อมูลกัน บุคคลเหล่านี้อย่างพี่ๆที่กำลังฟังตะยุยอยู่เนี่ยตะยุยตะยุยไม่ไม่ไม่กลัวเลยแต่บางคนที่เขาเป็นขาทำงานเนี่ยฟังบ้างไม่ฟังบ้างมาดูหัวข้อข่าวแบบนี้หรือไปนั่งฟังแบบเนี้ยตะยุยบอกเลยคนเหล่านี้แหละนะจะเขาเรียกว่าอะไรจะจะไม่ จะไม่ค่อยรู้ความจริงอะนะแล้วบอกให้เลย ความอุบาทชาติชั่ว ของคนที่ได้ชื่อว่ามึงเนี่ยจะไปเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษมึงยังไปโกหก ประชาชนที่มานั่งฟังบนหน้าเวทีของมึงเลยแล้วมึงไปโจมตีเกี่ยวกับเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตแล้วพี่น้องรู้ไหม คนที่ไปนั่งฟังฝั่งภูมิใจไทยเนี่ย รับเงินดิจิตอลกันทั่วหน้านั่นแหละถ้าสูงอายุก็รับไปแล้ว ถ้ากลุ่มเปราะบางก็รับเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เฟสแรก แล้วเฟสที่กำลังจะรออีก พี่น้องเชื่อไหม และยังสามหาวปากดีหน้าอาสุตีนยัดปากไอคนที่พูดเนี่ย หาเงินทองจากดิจิตอลวอลเล็ตบอกให้เลยนะ กูว่ามึงจะไม่ได้มาเป็นสสแล้วมั้งเนี่ย เพราะมึงเนี่ยหาเสียงมึงยังใช้มึงยังใช้ความโกหกหลอกลวงพี่น้องประชาชนอยู่บนเวทีหาเสียงเลย ไออีแบบนี้เหรอจะมาเป็นสสศรีสะเกษต้องโน่นสสจากฝั่งเพื่อไทยโน่นเดี๋ยวจะมาสนับสนุนเลยถ้าได้มาปุ๊บนะ ไปสนับสนุนโครงการดิจิตอลบอกรัฐบาลเลยเป็นตัวแทนจากจากพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษว่า ดิจิตอลวอลเล็ตนะเฟสสามเฟสสี่ประชาชนศรีสะเกษรออยู่ เพราะนั้นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะท่านใดที่มีญาติเป็นเอ่ออยู่เขตห้าจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยบอกเลยให้เลือกเพื่อไทยอย่างเดียว นะแล้วไอ้ภูมิใจไทยเนี่ย ไปโจมตีรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทบอกว่าเป็นโครงการก่อสร้างเพื่อนะหาเงินทอนพี่น้องเข้าใจคำว่าเงินทอนใช่ไหม
We're dealing with
เป็นการกล่าวหาที่ปราศจากข้อเท็จจริงโกหกหลอกลวงประชาชนมันเลื่อนลอยมันไร้หลักฐานไม่มีหลักฐานเลยนะไปชี้ชัดให้ประชาชนได้เห็นเลยมึงไปบอกเขาว่ามีเงินทอนเงินทอนอย่างเดียวตอแหล บรรดาสสทั้งหลาย ขนกันไปนั่นน่ะ ไปตอแหลคำโกคำโตโกหกประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษ แล้วเรื่องนี้บอกได้เลยนะคะว่าเข้าข่ายเป็นการใส่ร้ายป้ายสีแล้วเรื่องนี้มันจะส่งผลให้ผู้สมัครนะฝ่ายรัฐบาล จะเสียคะแนนโดยไม่เป็นธรรมไอ้เรื่องแบบนี้ อย่างเงี้ยต้องเดินหน้าเอาเรื่องให้จงได้ แล้วบอกเลยนะคะว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเขามีจุดประสงค์เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลเนี่ยเขาดำเนินการไปแล้วสองระยะหรือสองเฟสอย่างที่เราเรียกกันนะเมื่อมีเกิดตอนนี้เกิดกรณีกำแพงภาษีสหรัฐ ตอนนี้มันก็เลยสร้างผลกระทบกับเศรษฐกิจทั้งโลกรัฐบาลเขาก็เลยพิจารณาปรับเปลี่ยนโครงการเนี่ยนะให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์โดยตอนนี้ยังคงไว้ซึ่งจุดประสงค์เดิมก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องนี้เนี่ยผ่านการพิจารณาจากหน่วยงานต่างๆแล้วและก็ยังได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมครม.แล้วด้วย แล้วพี่น้องเชื่อไหมณตอนนั้นน่ะมันก็มีนายอนุทินเนี่ยแหละซึ่งตอนนั้นก็เป็นอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยร่วมกับครม.ชุดนั้นในเวลานั้นด้วยแล้วขณะนั้นเนี่ยนะอนุทินก็เห็นชอบด้วยแต่วันนี้ ความแค้นมันบังตาอนุทินหรือไม่ ก็เลยโจมตีป้ายสีให้กับนะให้กับพรรคเพื่อไทยเกิดความเสียหาย และบอกเลยนะคะว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นการดำเนินการด้านโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำถนนหนทางไม่เพียงแต่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นๆนะคะแต่ยังเป็นการปรับปรุงพื้นที่ที่สำคัญเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระยะยาวๆด้วย ถ้าสิ่งใดที่ถูกตั้งคำถามก็น่าจะเป็นความผิดปกติของการจัดสรรงบประมาณในโครงการของอปทนะหรือว่าองค์การส่วนท้องถิ่นในบางพื้นที่เท่านั้นเพราะว่าคำของงบคำของงบประมาณเนี่ยที่มีอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยลงนามรับรองในขณะนั้นเนี่ยมันกลับไม่สอดคล้องนะ กับตัวเลขที่สำนักงบประมาณมี แล้วมันยังมีเรื่องของการพบความกระจุกตัวของงบประมาณในพื้นที่ของพรรคการเมืองที่ทุกคนในตอนนี้ รู้ว่าพรรคไหน นะว่ามันผิดสังเกตแล้วบางท้องถิ่นเนี่ยมันมีคำของงบประมาณสูงถึง แปดสิบถึงร้อยล้านบาทในขณะที่พื้นที่อีกจำนวน เยอะๆเลยเนี่ยกลับไม่ได้รับเลยพี่น้องเชื่อไหม หรือว่าได้รับเพียงเล็กน้อย แล้วเขายังกังวลไปกว่านั้นอีกนะพี่น้องรู้หรือไม่ว่าคือคณะอนุกรรมการคัดกรองพิจารณาโครงการที่ผ่านเข้ามาเนี่ยพบว่ามีท้องถิ่นจำนวนมากขอจัดซื้อตู้กดน้ำ ราคาต่อหน่วยสูงถึงเกือบห้าแสนพี่น้องรู้ไหม แล้วรวมทั้งสิ้นกว่าห้ากว่าหมื่นล้านบาท กว่าหมื่นล้านบาทนะคะมีการเสนอเข้ามาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายด้วยพี่น้องเชื่อไหม ซึ่งมันเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าไม่ปกติ คณะอนุกรรมการเนี่ยนะ ที่เขารับผิดชอบเนี่ยเขาก็เลยมีความเห็นตรงกันว่าต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบคอบเพื่อให้การใช้งบประมาณเป็นไปอย่างโปร่งใส คุ้มค่าแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนอย่างแท้จริงดังนั้นเนี่ยนะคะประเด็นเรื่องตู้กดน้ำเนี่ยก็เลยอาจทำให้ใครบางคนเนี่ยเสียจริต นะนี่แหละเห็นไหมแต่ยุถึงบอกเลยค่ะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย พรรคภูมิใจไทยคำถามนะคะคำถาม พรรคภูมิใจไทยสุดท้ายแล้วผันตัวไปเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายแค้นกันแน่ ถ้า อาบอกเลยว่า ถ้าเราติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อเนื่องนะเดี๋ยวมันจะต้องมีเห็นอีกจะต้องมีรู้อีกเกี่ยวกับเรื่องของมทหนึ่งแล้วอย่างที่บอก ยาเสพติดตอนนี้ บอลตอนนี้เห็นไหมฮะ กระทรวงมหาดไทยร่วมกับเจ้าหน้าที่มีการลงพื้นที่ไล่ปราบปรามยาเสพติดไล่ปราบปรามพวกบ่อนพนัน นะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนหน้านี้ทำไมไม่ค่อยมี มีก็มีเล็กๆน้อยๆจับเล็กๆน้อยๆพอเป็นพิธีเพราะอะไร เพราะคนที่นั่งในตำแหน่งมันไม่ทำ แล้วล่าสุดวันนี้มทหนึ่ง นะมทหนึ่งก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย และตอนนี้เป็นรองนายกรัฐมนตรี นะแล้วยังรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีด้วยวันนี้เนี่ยเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเห็นไหมเดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเพราะอะไรเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ เมื่อก่อนนี้เนี่ยอนุทินนั่งเป็นมหาไทยหนึ่งนั่งเป็นมหาไทย ให้ปราบปรามยาเสพติดก็น้อยมาก พอวันนี้เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยรู้ไหมพี่น้องเดินหน้าเดินหน้าเรื่องยาเสพติดอย่างเดียวเลย แล้ววันนี้เนี่ยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษวันนี้เนี่ยมีการรายงานในช่วงแรกบอกว่าการทำงานในจังหวัดศรีสะเกษเอาเรื่องแรกเลยนะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลตามกฎหมายระเบียบข้อสั่งการที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดทำงานกันเป็นทีมบูรณาการกับหน่วยงานร่วมกันไม่ไม่ไม่แยกส่วนแยกฝ่ายนะโดยมีผลสำเร็จเป้าหมายร่วมกันเห็นไหมนี่คือผู้ว่าราชการจังหวัดที่ดี ทุกๆจังหวัดต้องเหมือนกันตราบใดที่เห็นไหมฮะตราบใดที่มทเนี่ยให้ความสำคัญและต้องให้งานให้ชัดเจน
Groups that we're dealing with now.
ให้ผู้ว่าราชการเนี่ยออก action เห็นไหมเพราะอะไรล่ะเพราะในอดีตเนี่ยผู้ว่าราชการเป็นยังไงพี่น้องก็รู้ดี โน่น บ้าบอคอแตก นะคะ ไปให้ไอ้อะไรนะครั้งหนึ่งที่ไปร่วมกันประชุมกันมีทั้งอบจเนี่ยเจ็ดสิบสามจังหวัดผู้ว่าราชการเจ็ดสิบสามจังหวัดโดยมีไอเนวิน นะฮะเอ่ออะไรล่ะไปนั่งพูดนั่งเจรจาเสวนามีมทหนึ่งก็คือเอ่อหนูอนุทิน ร่วมเข็นกันไปฟังกันอยู่ที่บุรีรัมย์ อบจทั้งเจ็ด เจ็ดสิบสามจังหวัดผู้ว่าการเจ็ดสิบสามจังหวัดเพื่ออะไรอ่ะ และงานนั้นไม่มีนายกรัฐมนตรีด้วยเออเอาดิใครใหญ่วะตอนนั้นอ่ะใครใหญ่ เป็นไง มนุษย์เงิน บอกว่าที่แน่ๆโทรศัพท์ผม ไม่มี ไม่มีสายแก๊งคอลเซ็นเตอร์มานานแล้วใช่ เอาจริงๆ ยิ่งตอนนี้เขาไล่ปราบปรามเลยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยวันนั้นตะยุยถ้าตะยุยจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าจะเป็นเอ่อตำรวจ ตำรวจเอ่อตำรวจอะไรอ่ะ ตำรวจอะไรที่กำกับดูแลตรงเนี้ย ออกมาบอกเลยว่าลดเอ่อลดเปอร์เซ็นต์ไปประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเกี่ยวกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และหลังจากที่อนุทินเนี่ย ลงจากตำแหน่งมหาดไทยหนึ่งเนี่ยพี่น้องเชื่อไหม มีการไล่กวดไล่จับไล่ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เยอะเยอะมากเลยอ่ะ และเราเคยตั้งคำถามไหมเราเคยเอ๊ะในใจไหมว่าแล้วก่อนหน้านี้ที่เป็นอนุทินนั่งเป็นมหาดไทยหนึ่งอ่ะเขาทำอะไรอ่ะ เขาทำอะไร และพอลงจากตำแหน่งปุ๊บ นะพอลงจากตำแหน่งปุ๊บทำไมไล่ปราบปรามได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งมาเฟียนะไม่ว่าจะเป็นไอ้ ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออะไรล่ะปราบปรามยาเสพติดทำไมทำได้อ่ะ งงไหม สงสัยกันไหมหรือสงสัยแล้วพูดแล้วมันเสียงไม่ดัง พี่น้องว่าไหมเออ ทีนี้อืม ก็ที่ ที่ตายุ้ยบอกนะคะเก็บตกกันสักนิดนึง